หุ้นสหรัฐขยับขึ้นเล็กน้อย ส่วนตลาดคริปโตเริ่มตื่นตัว บิตคอยน์ครองแชมป์ ส่วนออลต์คอยน์นอนรอหาตลาด เมนโทโกย้ายหิน บิตคอยน์ต้องเผชิญกับการทดสอบสภาพคล่อง ตลาดพร้อมที่จะรับมือต่อหรือไม่ ซี ซี ให้การรับรองแผนคริปโตของทรัมป์ stablecoin ยู เอส ดี วัน ที่ผลิตโดยทรัมป์จะเป็นม้ามืดหรือเป็นตัวรับผิดชอบ วัฏจักร สี่ ปีของบิตคอยน์หมดผลหรือยัง เกมอำนาจในตลาดคริปโตกำลังเกิดขึ้น การเชื่อมโยงสินทรัพย์มูลค่า สองร้อยสามสิบ ล้านล้านดอลลาร์ทั่วโลกบนบล็อกเชน Google Cloud และ ซี เอ็ม อี Group กำลังทำงานใหญ่ ซี เอ็ม อี Group และ Google Cloud กำลังจะปรับโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินใหม่ วงการสูงสุดของบล็อกเชนกำลังจะเปิดตัวแล้วหรือยัง ภูฏานโอนบิตคอยน์มูลค่า หกสิบสาม ล้านดอลลาร์ นักการเงินจากประเทศเล็กๆ จะมาปั่นป่วนโครงสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วโลกได้อย่างไร การดำเนินการลึกลับบนบล็อกเชน ความสงสัย สาม ประการเกี่ยวกับการย้ายสินทรัพย์ของภูฏาน รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTVThailand วันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี คริปโตรายวันกับดัชชี่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ เรามาดูกันที่ข้อมูลสำคัญจากวงการคริปโตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมากันค่ะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะ ตลาดหุ้น สาม ตัวหลักในสหรัฐ ปิดบวกเล็กน้อย แสดงให้เห็นถึงความสนใจในสินทรัพย์เสี่ยงที่เริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคาดหวังในการปรับเปลี่ยนการเก็บภาษี จากการค้าระหว่างประเทศของรัฐบาลสหรัฐและทีมของทรัมป์ค่ะ ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการกระตุ้นสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆในตลาด และบิตคอยน์ได้มีการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง โดยตลาดค่ะกำลังมองไปที่ระดับ เก้าหมื่น ดอลลาร์ ที่เป็นจุดต้านสำคัญ หากบิตคอยน์สามารถทะลุผ่านและยืนอยู่เหนือระดับนี้ได้ ก็อาจจะนำพาไปสู่การทำลายสถิติสูงสุดครั้งใหม่ในประวัติศาสตร์อีกครั้งค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ การไหลเข้าของเงินทุนใน อี ที เอฟ Bitcoin ก็มีการเติบโตอย่างดี โดยที่ อี ที เอฟ Bitcoin หลายตัวในสหรัฐค่ะ มีการไหลเข้าของ Bitcoin รวม เจ็ดร้อยสิบแปด บี ที ซี เมื่อวานนี้ ซึ่งยังต้องมีการซื้อจากสถาบันอย่างต่อเนื่องค่ะ และหาก Bitcoin สามารถยืนเหนือ เก้าหมื่น ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคง มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับนักลงทุนและกระตุ้นให้ตลาดมีการเติบโตได้ต่อไปค่ะ ตามข้อมูลจาก TradingView ค่ะ วันนี้ส่วนแบ่งของตลาด Bitcoin หรือ บี ที ซี ดอท ดี อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังคงอยู่ในระดับสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ และได้ทำสถิติสูงสุดในรอบเกือบ สี่ ปีค่ะ นับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด และปรากฏการณ์นี้ค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงการที่เงินทุนในตลาดส่วนใหญ่ ถูกรวมไปที่ Bitcoin ในขณะที่ Altcoin ยังคงอ่อนแอ และตลาดโดยรวมยังคงชะลอตัว แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่า เมื่อส่วนแบ่งของตลาด Bitcoin สูงขึ้น มักจะมีการหมุนเวียนเงินทุนในตลาด โดยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ ส่วนแบ่งของตลาด Bitcoin เกิน หกสิบ เปอร์เซ็นต์ ทำให้เหรียญออตคอยเข้าสู่ช่วงตลาดกระทิงขนาดเล็ก เช่นเดียวกับเมื่อปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อส่วนแบ่งของตลาดบิตคอยน์แตะที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ตลาดโดยรวมมีการเติบโตอย่างกว้างขวาง และปัจจุบันค่ะเหรียญออตคอยน์ยังคงอยู่ในภาวะที่อ่อนแอ แต่เมื่อตลาดบิตคอยน์สูงขึ้น ก็อาจจะเป็นสัญญาณของการฟื้นตัวของเหรียญออตคอยน์ในระยะสั้นเช่นกันค่ะ ข้อมูลล่าสุดค่ะได้แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลของสหรัฐถือครองสินทรัพย์คริปโตทั้งหมดที่มูลค่าประมาณ สิบเจ็ดจุดหกสองหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ค่ะ ซึ่งรวมถึงบิตคอยน์ค่ะประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บี ที ซี Ethereum หกหมื่นหนึ่งพัน อี ที เอช ยู เอส ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้าน ดับเบิลยู บี ที ซี เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญ และ บี เอ็น บี สี่หมื่นหนึ่งร้อย เหรียญค่ะ และเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะ ทรัมป์ได้กล่าวว่ารัฐบาลสหรัฐไม่มีแผนที่จะขายคริปโตที่ถืออยู่ในขณะนี้ ซึ่งจะช่วยรักษาอารมณ์ของตลาดค่ะ และป้องกันไม่ให้เกิดการขายมากเกินไปจากรัฐบาล และในขณะเดียวกันค่ะ ที่อยู่ของ เอ็ม ที จี โอ ที่สงบมานาน กลับมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยที่ถือครองบิตคอยน์อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพันหกร้อย บี ที ซี มูลค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสอง พันล้านดอลลาร์ และเมื่อวานนี้ค่ะ ได้ทำการฝากบิตคอยน์ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่สาม ล้านดอลลาร์เข้าไปที่คราเคน ซึ่งแสดงให้เห็นค่ะว่าการจ่ายเงินกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และหากชำระหนี้จำนวนมาก เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ อาจจะก่อให้เกิดแรงกดดันจากการขายในตลาดในระยะสั้นค่ะ โปรดกดไลค์และกดติดตามค่ะ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ ด้วยเงิน สามจุดห้า ล้านเหรียญค่ะ ยู เอส ดี วัน ที่ไหลเวียนอยู่ใน Binance Smart Chain การต่อสู้ทางการเมืองและการเงินคริปโตแบบสองแนวรบ จึงได้เริ่มต้นขึ้น และทางด้านของ World Liberty Financial หรือ ดับเบิลยู แอล เอฟ ไอ ค่ะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ DeFi ที่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวทรัมป์ ได้เปิดเผยแผนเหรียญเสถียรของตนหลังจากทวิตสองข้อความจาก ซี ซี หนึ่งในนั้นค่ะยืนยันว่าสัญญาของ ยู เอส ดี วัน ได้ถูกเปิดใช้งานแล้ว และอีกข้อความเตือนนักลงทุนค่ะ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง การแถลงที่ทั้งยอมรับและปฏิเสธนี้ สะท้อนให้เห็นถึงการควบคุมที่แม่นยำของ Binance ในการจัดการโครงการที่ละเอียดอ่อนค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ การไหลเวียนของเงินทุนในบล็อกเชนยังบ่งชี้ว่าสินทรัพย์คริปโตกำลังกลายเป็นเครื่องมือใหม่ในการต่อสู้ทางอำนาจ
โครงการ DeFi ที่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวทรัมป์อย่าง ดับเบิลยู แอล เอฟ ไอ ได้ประกาศเปิดตัว stablecoin อย่าง ยู เอส ดี วัน ซึ่งผูกกับดอลลาร์สหรัฐ และเข้าแข่งขันในสนาม stablecoin กว่า หนึ่งจุดหก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามการเปิดเผยจากทางการ ยู เอส ดี วัน จะได้รับการรองรับโดยพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ระยะสั้น เงินฝากดอลลาร์ และสินทรัพย์ที่เทียบเท่ากับเงินสด และจะเปิดตัวทั้งบนเครือข่ายของ Ethereum และ Binance Smart Chain โดยข้อมูลจากบล็อกเชนแสดงให้เห็นว่า ปัจจุบันมีการหมุนเวียนประมาณ สามจุดห้า ล้านเหรียญ โดยผู้ร่วมก่อตั้งโปรเจกต์อย่างแซค วิดดอฟกล่าวว่า ยู เอส ดี วัน ไม่ใช่เหรียญที่ใช้ในระบบอัลกอริทึมแบบนิรนาม แต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับผู้ใช้ระดับสถาบันที่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายการทำธุรกรรมข้ามพรมแดนได้อย่างราบรื่น และช่วยส่งเสริมการหมุนเวียนของสินทรัพย์ดิจิทัลในระดับโลก
Digital currency. It doesn't have fees. There's no brokers. There's no bankers. There's no lawyers. There's no title companies. There's no middlemen. There's no, I mean, there's no risk of fire. There's no risk of floods or tornadoes or hurricanes, right? I mean, there's a lot of downside protections that, that crypto can have that real estate being a tangible hard asset.
เอเล็ก ทรัมป์ ลูกชายของโดนัลด์ ทรัมป์ค่ะ เคยกล่าวโอ้อวดเกี่ยวกับความแข็งแกร่งทางคริปโตของครอบครัว รวมถึงเข้าร่วมโครงการ ดับเบิลยู แอล เอฟ ไอ ค่ะ ที่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวทรัมป์ และเปิดตัวเหรียญเสถียร ยู เอส ดี วัน พร้อมสัญลักษณ์การรับรองจากการเงินดั้งเดิม เพื่อเข้าสู่ตลาดเหรียญเสถียรค่ะ ที่มีการแข่งขันสูง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สถานการณ์จริงยังคงท้าทาย แม้ว่าในปีที่ผ่านมา มูลค่าตลาดของเหรียญเสถียรดอลลาร์จะเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนแบ่งการตลาดค่ะยังคงกระจุกตัวสูง โดย ยู เอส ดี ที ครองส่วนแบ่งที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าถึง หนึ่งร้อยสิบ พันล้านดอลลาร์ ยู เอส ดี ซี อยู่ในลำดับถัดมา และ พี วาย ยู เอส ดี ที่ PayPal ได้เปิดตัวค่ะ ก็มีส่วนแบ่งเพียง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้เล่นใหม่เช่น ยู เอส ดี วัน จะต้องเผชิญกับ สอง ความท้าทายหลัก ประการแรกค่ะ คือการพิสูจน์ให้ตลาดเห็นถึงความน่าเชื่อถือของสินทรัพย์สำรองของมัน และประการที่สองค่ะ คือการสร้างเครือข่ายสภาพคล่องในบล็อกเชน ที่มีขนาดและผลกระทบที่ใหญ่โตได้อย่างรวดเร็ว การเกิดขึ้นของ ยู เอส ดี วัน ค่ะ ยังแสดงให้เห็นว่าการแข่งขันในตลาดเหรียญเสถียรกำลังพัฒนาไปจากการแข่งขันด้านเทคโนโลยีและทุน ไปสู่การแข่งขันทางอำนาจทางการเมือง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มันจะสามารถฝ่าฝืนข้อจำกัดนี้ได้หรือไม่ หรือจะจางหายไปเหมือนเหรียญทรัมป์ เรายังคงต้องรอดูกันต่อไปค่ะ การลดรางวัลของ บิตคอยน์ ค่ะ เหมือนกับฟุตบอลโลกที่จัดทุก สี่ ปี โดยทุกครั้งที่ลดรางวัลจะมาพร้อมกับเสียงฮือฮาและคำทำนายว่าตลาดกระทิงมาแน่ แต่ใน สาม ครั้งก่อนหน้านี้ค่ะ ในปี สองพันสิบสอง สองพันสิบหก และ สองพันยี่สิบ หลังจากการลดรางวัล ราคาของ บิตคอยน์ ค่ะ ก็พุ่งขึ้นสูงอย่างมาก สร้างเป็นเรื่องราวคลาสสิกของการลดรางวัล และการพุ่งขึ้นของราคา แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ การลดรางวัลครั้งนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่ล้มเหลว จากที่เคยเป็นดอกไม้ไฟที่พุ่งสูง กลับกลายเป็นประทัดที่เงียบสนิท หลังจากการลดรางวัล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันค่ะ บิตคอยน์ได้ลดลงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกค่ะที่มีการเติบโตติดลบ และสื่อยังพูดถึงตลาดกระทิงหลังจากการลดรางวัล แต่กลับมาหมุนตามความรู้สึกที่ไม่น่าเชื่อ โดยตอนนี้ค่ะ ทุกคนแค่ดูว่า อี ที เอฟ จะซื้อหรือไม่ หรือว่าพาวเวลจะพูดถึงเรื่องนโยบายการเงินอย่างไร และใครยังเชื่อในราคาที่จะขึ้นจากการลดรางวัลบ้าง สุดท้ายค่ะ เรื่องราวของความเชื่อเหล่านี้ก็ไม่สามารถทนอยู่ได้อีกแล้ว ตำนานได้แตกสลาย ความเชื่อพังทลาย เราก็แค่บอกว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเพื่อน
ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาตลาดคริปโตเคอเรนซีเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง โดยมี สอง ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงนี้ โดยประการแรกคือการอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ อย่างเป็นทางการ ทำให้ทุนหลักเข้าไปในลงทุนอย่างมาก โดยถึงต้นปี สองพันยี่สิบห้า มีเงินมากถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ที่ไหลเข้าไปใน อี ที เอฟ ที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin ซึ่งครองส่วนแบ่งหลักในตลาด และประการที่สองคือการที่เหรียญที่ไม่มีมูลค่ามากมายอย่าง Altcoin เพิ่มจำนวนขึ้น ทำให้การกระจายเงินในตลาดนั้นรุนแรงขึ้น แต่นักลงทุนในเหรียญเหล่านี้กลับมีความสามารถในการแข่งขันที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ความครอบงำของ Bitcoin ในตลาดกลับมามากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่เหรียญอื่นๆเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งในตลาด ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้แสดงให้เห็นว่าความชื่นชอบของตลาดกำลังกลับสู่เมนสตรีม และ Bitcoin กำลังฟื้นฟูสถานะผู้นำของมันอีกครั้ง
หลังจากที่ทรัมป์สั่นคลอน ตลาดการกระจายเงินในตลาดคริปโตเคอเรนซีก็ได้ถูกกระจายไปยังเหรียญต่างๆหลายล้านเหรียญ ทำให้สภาพคล่องที่มีอยู่เดิมค่ะยิ่งตึงเครียดมากขึ้น หากพูดตรงๆก็คือเงินน้อยเหรียญเยอะ ในยุคที่มีเหรียญมากมายแบบนี้ค่ะ ฤดูกาลเหรียญก็แทบจะไม่มีที่ยืน แม้ทฤษฎี สี่ ปีของบิตคอยน์ยังคงมีความหมายอยู่ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายค่ะ เหมือนกับเสียงแมลงวันที่บัสเบาๆ นี่ไม่ได้หมายความว่าบิตคอยน์ไม่ดีนะคะ แต่กลับกันมันคือสิ่งที่ควรลงทุนที่ง่ายค่ะ ถ้าจะพูดคือความฝันที่ว่าทุกๆ สี่ ปีจะคูณสอง คงต้องตื่นจากฝันแล้วค่ะ แต่บิตคอยน์ที่เป็นพี่ใหญ่ที่มั่นคง และมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ยังคงเชื่อถือได้ แต่ถ้าจะพูดถึงในอดีตค่ะ บิตคอยน์ก็เหมือนกับพระมเหสีผู้เป็นที่เคารพ มีคนในราชสำนัก มีเงินในบัญชี และเดินไปที่ไหนก็สามารถเชิดหน้าชูตาได้อย่างมั่นใจ ส่วนเหรียญอื่นๆค่ะ ก็เหมือนกับสาวงามในห้องบรรทม ที่ดูวุ่นวายและเสียงดัง ทุกคนบอกว่าตัวเองน่าสนใจ แต่ก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะถูกทิ้งไปในตำหนักเย็นได้ การทำโทเค็นหรือ Tokenization คือกระบวนการเปลี่ยนสินทรัพย์ในโลกแห่งความจริง ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ พันธบัตร หรือหุ้น ให้กลายเป็นโทเค็นดิจิทัลบนบล็อกเชนค่ะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซื้อขาย และเสริมสภาพคล่องของสินทรัพย์ เมื่อเทคโนโลยีบล็อกเชนและการเงินแบบดั้งเดิมหลอมรวมกันอย่างรวดเร็ว World Economic Forum ค่ะ ได้ระบุในบทความเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมว่า การทำโทเค็นกำลังก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางของการปฏิรูปทางการเงิน และยูวารูธค่ะ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Digital Asset ในนิวยอร์กได้เน้นย้ำว่า ปัจจุบันมูลค่ารวมของสินทรัพย์ทั่วโลกสูงถึง สองร้อยสามสิบ ล้านล้านดอลลาร์ มีเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์เท่านั้นค่ะ ที่อยู่ในรูปลักษณ์ของสินทรัพย์ที่สามารถนำไปใช้เป็นหลักประกันได้ ซึ่งหมายความว่าการทำโทเค็นยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ ในการปลดปล่อยศักยภาพของสินทรัพย์ ในฐานะหนึ่งในตลาดซื้อขายอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ซี เอ็ม อี Group ก็ไม่พลาด โดยได้จับมือกับ Google Cloud ค่ะ เพื่อร่วมสำรวจศักยภาพของการทำโทเค็นสินทรัพย์ ซึ่งส่งสัญญาณถึงการปฏิวัติฟินเทคครั้งถัดไปค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ซี เอ็ม อี Group หรือ Chicago Mercantile Exchange ได้ประกาศความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับ Google Cloud เพื่อรุกเข้าสู่ตลาด Tokenization ของสินทรัพย์ โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพตลาดทุนในโลกผ่านเทคโนโลยี Generalized Cloud Universal Ledger หรือ จี ซี ยู แอล ของ Google Cloud โดยตามแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ ซี เอ็ม อี Group และ Google Cloud ได้เสร็จสิ้นการทดสอบและบูรณาการระบบ จี ซี ยู แอล รอบแรกเป็นที่เรียบร้อย โดยแพลตฟอร์มนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับสถาบันการเงินแบบดั้งเดิมโดยเฉพาะ เป็นระบบบัญชีแยกประเภทแบบกระจายศูนย์ที่มีการอนุญาตใช้งาน หรือ Permission Distributed Ledger ไม่เพียงแต่ช่วยให้การทำ Tokenization ของสินทรัพย์เป็นไปได้อย่างราบรื่น แต่ยังช่วยปรับปรุงกระบวนการชำระบัญชีและการส่งมอบหลักทรัพย์หลังการซื้อขาย ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการเงินกำลังยอมรับและผสมผสานโครงการสร้างพื้นฐานของบล็อกเชนอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการวางรากฐานใหม่ให้กับตลาดการเงินยุคถัดไป
Tokenization is certainly one way that value could be transferred outside of traditional banking hours, depending on the type of asset that's being used and tokenized. So we are exploring that, and we think there's a role for tokenization and digital assets to play in moving to a twenty-four by seven model, but it is early days.
ตามแผนที่วางไว้ค่ะ ซี เอ็ม อี Group และ Google Cloud ซึ่งเป็นการจับคู่ระหว่างเจ้าพ่อการเงินกับสายเทคโนโลยี เตรียมดึงผู้เล่นในแวดวงการเงิน มาร่วมทดสอบบริการทำโทเค็นภายในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะ และเตรียมตัวเปิดอย่างเป็นทางการในปีหน้า โดย Google Cloud ค่ะ ไม่ใช่แค่ผู้ชมในวงการนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ก็ได้เริ่มนำ Bitcoin เข้าไปในระบบวิเคราะห์ข้อมูลของตัวเองพอถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้รองรับบล็อกเชนมากถึง สิบเอ็ด เครือข่ายค่ะ รวมถึง Ethereum Arbitrum Avalanche และ Optimism จนตอนนี้ค่ะธุรกิจล้ำหน้ากว่าหลายทีมในวงการคริปโตไปแล้ว รวมถึง Terence Duffy ค่ะ ซี อี โอ ของ ซี เอ็ม อี Group ก็ยิ่งวาดภาพอนาคตไว้ไกล โดยระบุว่าการซื้อขายสินทรัพย์ทั่วโลกกำลังก้าวไปสู่ระบบ เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่หยุดพัก ซึ่ง จี ซี ยู แอล หรือ Generalized Cloud Universal Ledger จะเข้ามามีส่วนช่วยในขั้นตอนที่ซับซ้อน อย่างการใช้หลักประกัน การชำระบัญชี การวางมาร์จิ้น และค่าธรรมเนียมค่ะ กลายเป็นกระบวนการอัตโนมัติที่ลดต้นทุน ทำให้สินทรัพย์สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างราบรื่นค่ะ ทำให้ทั้งประหยัดเงินและลดความยุ่งยาก เมื่อได้ยินแบบนี้แล้ว ใครบ้างคะที่จะไม่สนใจ เพราะวงการการเงินแบบดั้งเดิมก็เตรียมที่จะเริ่มใหม่บนบล็อกเชนแล้วค่ะ คุณอาจจะไม่เชื่อค่ะว่าประเทศเล็กๆอย่างภูฏานกลับเป็นผู้นำในด้านสกุลเงินดิจิทัล จากข้อมูลค่ะได้แสดงให้เห็นว่ามูลค่าของสกุลเงินดิจิทัลที่ภูฏานถือครองอยู่คิดเป็น สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสาม จี ดี พี ของภูฏานอยู่ที่ สองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ถือเป็นผู้นำด้านดิจิทัลของประเทศค่ะ ภูฏานไม่ได้มีแค่ส่วนร่วมในระดับประเทศ แต่ยังมีส่วนร่วมจากรัฐบาลท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ เขตปกครองพิเศษเกเลบได้ประกาศที่จะนำสินทรัพย์ดิจิทัลหลายประเภทเข้าสู่การสำรองเชิงยุทธศาสตร์ และภูฏานเคยย้ายบิตคอยน์มูลค่า หกสิบหก ล้านดอลลาร์เข้าสู่ Binance ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้รัฐบาลภูฏานได้ย้ายบิตคอยน์และอีเธอเรียมจำนวนเล็กน้อยออกจากกระเป๋าหลัก ซึ่งเป็นการดำเนินการที่น่าสนใจค่ะ และน่าติดตามกันต่อไป
ข้อมูลจากการติดตามแสดงให้เห็นว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม รัฐบาลภูฏานได้ย้ายบิตคอยน์มูลค่า หกสิบสาม ล้านดอลลาร์ไปยัง สาม กระเป๋า ซึ่งหนึ่งในนั้นมีบิตคอยน์ประมาณ หกร้อย เหรียญ มูลค่าประมาณ ห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ภูฏานเริ่มใช้ทรัพยากรน้ำในการขุดบิตคอยน์ โดยในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ อาร์คแฮม ได้ระบุกระเป๋าที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานกำกับการลงทุนรัฐบาลภูฏาน โดย Druk Holding ปัจจุบันกระเป๋านี้ยังคงถือบิตคอยน์มูลค่าเกือบ แปดร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์
I personally don't think the government should be picking winners and losers. I don't think you should be putting up online certain coins that are all of a sudden gonna shoot up twenty-five percent and people can trade that and stuff. To, to me, that's not the right way to do it.
ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมาค่ะ บิตคอยน์ยังคงแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และรัฐบาลหลายประเทศทั่วโลกค่ะ เริ่มมีท่าทีที่เป็นบวกมากขึ้น โดยมองว่าบิตคอยน์ถือเป็นเครื่องมือสำรองกลยุทธ์สำหรับสินทรัพย์ดิจิทัล และประเทศเอลซัลวาดอร์ค่ะ เป็นผู้ที่เริ่มต้นนำร่อง ซึ่งมูลค่าการถือครองของพวกเขาได้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วค่ะ ขณะที่รัฐบาลของสหรัฐเอง ก็ถือครองบิตคอยน์มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นวาฬในเชนระดับประเทศ ในขณะเดียวกันเองค่ะ รัฐหลายแห่งในสหรัฐเริ่มเข้าไปมีบทบาทในการสร้างคลังบิตคอยน์ของตนเอง โดยรัฐเท็กซัสค่ะได้ผ่านกฎหมายการสำรองบิตคอยน์แล้ว ซึ่งในขณะนี้ค่ะ เหลือแค่การลงนามจากผู้ว่าการรัฐ ส่วนรัฐแอริโซนาค่ะก็กำลังดำเนินการในเรื่องออกกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แต่บางรัฐเองยังคงมีท่าทีที่ระมัดระวังอยู่ ในการแข่งขันกลยุทธ์บิตคอยน์ในระดับโลกนี้ค่ะ ประเทศภูฏานก็เริ่มมีส่วนร่วมอย่างเงียบๆ โดยการโอนบิตคอยน์มูลค่าสูงในช่วงล่าสุดก็ได้ดึงดูดความสนใจจากชุมชน ถึงแม้ว่าในขณะนี้ค่ะทางการยังได้ชี้แจงเหตุผลในการดำเนินการอย่างชัดเจน แต่บทบาทของภูฏานในฐานะของผู้เข้าร่วมในเชนระดับประเทศค่ะ ก็เริ่มเด่นชัดขึ้น และทิศทางในอนาคตที่คุ้มค่า ทำให้เราควรจะติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้ อีลอน มัสก์ ปรากฏตัวในงานประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ สาม ของรัฐบาล โดนัลด์ ทรัมป์ ในวาระที่ สอง โดยสวมหมวกสีแดงที่มีข้อความว่า Trump is always right หรือ ทรัมป์พูดอะไรก็ถูกเสมอ บริษัทให้บริการทางการเงินและโครงสร้างพื้นฐานด้าน Bitcoin เอ็น วาย ดี ไอ จี ประกาศว่าได้ลงนามในข้อตกลงขั้นสุดท้ายเพื่อเข้าซื้อกิจการ Crusoe เพื่อขยายธุรกิจขุด Bitcoin แต่อย่างไรก็ตามมูลค่าการเข้าซื้อกิจการยังคงไม่ได้รับการเปิดเผย BitBoy ผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการคริปโตและมีผู้ติดตามจำนวนมากในโซเชียลมีเดียถูกตำรวจจับกลุ่มหลังจากเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกับพนักงานในร้านอาหาร Popeyes วันนี้ ข้อมูลล่าสุดระบุว่า ยู เอส ดี ซี ซึ่งเป็น stablecoin ที่ออกโดย Circle มีมูลค่าตลาดทะลุ หกหมื่น ล้านดอลลาร์ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามียอดการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสิบ ล้านดอลลาร์ ตามประกาศอย่างเป็นทางการจาก โอ เค เอ็กซ์ เพื่อรองรับการอัปเกรดของเครือข่าย Zero กระเป๋าเงิน โอ เค เอ็กซ์ เว็บ ทรี จะหยุดให้บริการที่เกี่ยวข้องกับเครือข่าย Zero ชั่วคราว ในระหว่างการอัปเกรด ผู้ใช้ไม่สามารถทำการทำธุรกรรมกับสินทรัพย์ Zero ได้ และจะมีการเปิดใช้งานฟังก์ชันทั้งหมดหลังจากการอัปเกรดเสร็จสิ้น
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นวิธีการรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกค่ะ และรายการ บี ที วี Insight ค่ะ พอดแคสต์ที่จะเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านคริปโต มาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการ ถ้าทุกคนอยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ และหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นสมาชิกของเรา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ